สบายสบายสไตล์
เมื่อความฝันของพี่แจ๊คกี้ยูทูบเบอร์วัยเก๋ากับการอัปโหลดคลิปโชว์เสียงร้องเพลงต้องเกิดปัญหา
ทำไมไม่ใช่รหัสนี้ล่ะ
ถึงแม้หนุ่มป้าสุกมาช่วยแล้วก็ตาม
ก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน
แต่ก็ยังไม่สำเร็จ
เรายังพอมีวิธีอยู่นะครับ
อุปสรรคในครั้งนี้ จะผ่านพ้นไปได้หรือไม่ ติดตามได้ใน Easy Word เทคโนโลยีเรื่องง่ายๆ ตอนลืมรหัสสกัดฝัน
สวัสดีครับพบกับพี่แจ็คกี้สบายสบายสไตล์แจ็คกี้วันนี้พี่แจ็คกี้มาร้องเพลงให้คุณผู้ชมทุกท่าน ได้รับชมรับฟังนะครับถ้าพร้อมแล้วไปเลย สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดล้นใจไปเปล่าเกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวซึมเศร้าทุกคนเราทนมัน โอ้ เสียงดีขนาดนี้ เป็นนักร้องได้แน่นอนเลย <laughs> โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คคลิปก่อนเทคแรกก็ดูดี หน้าตาดูดีด้วย คลิปที่5โอ้โห ลีลาก็ไม่เบาคลิปที่9โอเคเทคนี้ดูดีที่สุดเลยอัปโหลดลง YouTube เลยใส่รหัสผ่าน อ้าวทำไมไม่ใช่รหัสนี้ล่ะ ทำไมไม่ได้อะ ข้า แจ็คกี้ผู้ไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆเจ้ารู้จักไหมแจ็คผู้ฆ่ายักษ์
ใจเย็นใจเย็นครับพี่แจ็คกี้ได้ยินว่าจะฆ่าใครเหรอครับพี่แจ็คกี้
ความรุนแรงไม่ใช่ทางออกของปัญหาหรอกนะคะ
ลุงหนุ่มป้าสุก ไม่มีใครฆ่าใครทั้งนั้นแจ็คกี้ลืมรหัสผ่านพอจะช่วยพี่แจ็คกี้ได้ไหมครับ
ลองวันเดือนปีเกิดแล้วหรือยัง
ก็เมื่อกี้ก็ลองมาแล้วนะ ก็ไม่ได้อีก
งั้นเบอร์โทรศัพท์ล่ะคะ
ก็มีทั้งสองเบอร์ก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน
หรือจะเป็นตัวเลขที่ชอบล่ะครับพี่แจ็คกี้พี่แจ็คกี้ชอบเลขอะไรล่ะครับ
เลข7หรือเป็นเลข8ที่คนจีนเขาบอกว่าดวงจะดีหรือเป็นเลข9จะก้าวหน้าโด่งดังร่ำรวย เย้ <laughs> หรือว่าจะเป็น
พอแล้วค่ะ ถ้ามัวเดากันอยู่แบบนี้ จนเช้าเราก็ยังไม่รู้หรอกค่ะว่ารหัสอะไร
แล้วจะให้พี่แจ็คกี้ทำยังไงล่ะครับ แฟนคลับเขาก็รออยู่ ถ้าอัพ YouTube ไม่ได้ อนาคตการเป็นยูทูบเบอร์ของพี่แจ็คกี้ ก็จบลงสิครับ โอ้
พี่แจ็คกี้ครับ ผมว่ามันคงไม่ขนาดนั้นมั้งครับ เรายังพอมีวิธีอยู่นะครับ ผมว่าเราลองไปปรึกษาผู้รู้ เพื่อหาวิธีแก้กันดีไหมล่ะครับ ทุกข้อข้องใจมีทางออกเสมอ
ทุกข้อข้องใจ มีทางออกเสมอ
ในโลก Easy Verse
ในโลก Easy Verse โลกที่ทุกเทคโนโลยีเป็นเรื่องง่าย
โลกที่ทุกเทคโนโลยีเป็นเรื่องง่าย
อุ้ย ลุงหนุ่มป้าสุพี่แจ็คกี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะต้อนรับเข้าสู่ Easy Word โลกที่ทุกเทคโนโลยีเป็นเรื่องง่ายค่ะ <laughs> มากันเงียบๆแบบเนี้ยบูบูก็ตกใจหมดเลย
อุ๊ย ขอโทษค่ะน้องบับเบิล นี่พวกเรามารบกวนเวลาส่วนตัวน้องบับเบิลหรือเปล่าคะเนี่ย
อุ๊ยไม่เลยค่ะบับเบิ้ลแค่ถ่ายคลิปเล่นๆลง TikTok อะค่ะ ว่าแต่มากันครบ3คนแบบนี้เนี่ย มีอะไรให้บับเบิ้ลช่วยคะ
พี่แจ็คกี้เนี่ยมีช่องของพี่แจ็คกี้อยู่ช่องสบายสบายสไตล์แจ็คกี้ครับผม
อุ้ย FC เยอะไหมคะ
โอ้โห เป็นแสน
ว้าว
แน่นอน ปกติแล้วผมจะลงทุกๆวัน แต่ทีนี้วันนี้เนี่ยดันไปลืมรหัสผ่าน ไม่รู้จะทำยังไง คุณบับเบิ้ลช่วยพี่แจ็คกี้ได้ไหมครับ
ช่วยได้ค่ะ ว่าแต่ช่วยกันนึกรหัสผ่านนานแล้วใช่ไหมคะ
นึกไปตั้งนานก็นึกไม่ออก
ถ้านึกไม่ออกไม่เป็นไรค่ะเราสามารถขอรหัสผ่านใหม่ได้นะคะ
และจะไปขอได้ที่ไหนครับ
ไม่ยากเลยค่ะถ้าเป็นรหัสผ่าน IG YouTube Facebook หรือว่าบัญชีโซเชียลมีเดียอื่นๆเนี่ยสามารถขอได้ง่ายๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนกันเลยค่ะ
ลืมรหัสผ่านไม่ต้องตกใจนะครับ มีเทคนิคการขอรหัสผ่านใหม่ได้ง่ายๆ ซึ่งใช้ได้ทั้งบัญชี Google Facebook Instagram YouTube หรือบัญชีโซเชียลอื่นๆของเราได้ด้วยนะครับ ขั้นตอนที่ 1 คือกดเข้าสู่ระบบ แล้วก็กดเลือก ลืมรหัสผ่าน 2. กรอกข้อมูลสมาชิก เช่นชื่อผู้ใช้งาน หรืออีเมลสมาชิก และติ๊กที่เครื่องหมายถูกหน้าคำว่า ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ และกดปุ่มขอรหัสผ่านใหม่ 3. ระบบจะส่งอีเมลเพื่อแจ้งรหัส OTP 6 หลัก ในการนำมาใส่ในช่องของ OTP เพื่อทำการยืนยันการสร้างรหัสผ่านใหม่ และกดปุ่มดำเนินการต่อ หรือกดที่ข้อความกรุณากดที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อยืนยัน 4. ระบุรหัสผ่านใหม่ โดยจะต้องตรงตามเงื่อนไขที่ได้ระบุไว้ให้ครบนะครับ กรอกทั้งสองช่อง แล้วก็กดปุ่มดำเนินการต่อได้เลยครับ 5. ระบบจะยืนยันการเปลี่ยนรหัสผ่าน และสามารถเข้าสู่ระบบด้วยรหัสผ่านใหม่ได้เลยทันทีครับ นอกจากนี้ยังมีวิธีการกู้คืนบัญชีทั้ง YouTube โดยไม่ต้องใช้อีเมล หรือรหัสผ่านด้วยล่ะครับ ถ้าเราลืมที่อยู่อีเมล ให้เลือก Forgot Email ในทางกลับกัน ถ้าลืมรหัสผ่านให้เลือก Forgot Password แต่ถ้าเราลืมทั้งอีเมล และรหัสผ่าน เราก็สามารถเลือก Use both option ได้ครับ โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. เปิดแอป YouTube แล้วก็แตะที่รูปโปรไฟล์ของเรา 2. แตะที่ Add Account 3. ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเรา ถ้าหากเราลืมอีเมลนะครับ และ 4. แตะไปที่ Forgot Password และ 5. เลือก Try another way to sign in และ 6 แตะที่ Continue ครับ 7. หลังจากที่แตะ Continue เราก็จะได้รับแจ้งให้ตรวจสอบอีเมลของเราหลังจาก 6 ชั่วโมง เป็นข้อความว่า You get a link to reset your password after 6 hours แล้วเราก็ต้องทำใจร่มๆ หากิจกรรมเพลินๆ หรือถ่ายคลิปปังๆ ระหว่างที่รอการตรวจสอบ 6 ชั่วโมงนะครับ 8. หลังจากนั้นให้ตรวจสอบอีเมลของเรากับลิงก์รีเซ็ตรหัสผ่านครับ และขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือการเปลี่ยนรหัสผ่าน YouTube ของเราตามที่เราต้องการได้เลยครับ
เฮ้ย ไฟฝันของพี่แจ็คกี้เนี่ย กลับมาอีกครั้งแน่นอน จะต้องเจิดจรัสโอ้ยสุดยอดสุดยอดต้องขอขอบคุณน้องบับเบิ้ล เป็นอย่างมากเลยครับผม
ยินดีค่ะ ถ้าครั้งหน้าเนี่ยมีอะไรให้เบิ้ลช่วย ก็ให้ลุงหนุ่มกับป้าสุกเนี่ยพากลับมาหาบับเบิ้ลได้นะคะ
อยากจะให้น้องบับเบิ้ลเนี่ยสอนเต้น ต่อ
ต้องมี step นะคะ 1 2 3 4 1 2 3 4
โอ้โห แบบนี้เขาเรียกว่าสูงวัยใจโซเชียลตัวจริงเลยนะครับเนี่ย <laughs>
เฮ้ยมัวแต่เต้นอยู่นี่แหละลุงหนุ่มป้าสุกพี่แจ็คกี้เนี่ยรู้วิธีการขอรหัสผ่านได้แล้ว <laughs> ต่อไปนี้นะ โอ้ยพี่แจ็คกี้นี่ จะต้องเป็นยูทูบเบอร์ที่โด่งดังที่สุดในเมืองไทยแน่นอนเลย
ว้าว ดีจังเลยนะคะ เราสองคนจะรอชมผลงานเรื่อยๆค่ะ
นี่ทั้งสองคนเนี่ย ติดตามอย่างเดียวไม่ได้นะครับ จะต้องกดไลค์กดแชร์และต้องกด Subscribe ด้วยนะครับ เอาโทรศัพท์มา เดี๋ยวกดเดี๋ยวนี้เลย อยู่ไหนเอ่ยโทรศัพท์
โอ้ยพอแล้วครับพอแล้วครับพี่แจ๊กกี้ผมจักกะจีครับพี่แจ๊กกี้อุ้ยอุ้ย
<laughs> พอแล้วค่ะพี่แจ็คกี้ <chuckles> พี่แจ็คกี้ไม่มีค่ะไม่มี
อุ้ย อุ้ยพอแล้วครับพอแล้วครับพี่แจ๊กกี้จักกะจีครับ
โอ้โอ้โอ้
ติดตามชม Easy Verse เทคโนโลยีเรื่องง่ายๆได้ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา 8 โมงตรงได้ตามช่องทางดังนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามเราด้วยนะครับ